สบายดีป่าลุงมาพอกับช่องปาเทน
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนพ่อก็ส่งแม่น้องเทนค่ะ อ่าสิมา แบ่งขนมให้น้องมี่แสบเห็นไหมลูก มินี่เห็นไหมคะ พี่น้อย อันนี้เขาให้มีแสบอันหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ ช็อกโกแลตสามก้อน แล้วก็อันนี้ด้วย น้องหน้ามันบังสันนี่ลูก มากล้วยมาให้ร้าน แล้วก็ข้าวจี่ด้วยค่ะ ข้าวจี่ข้าวจี่นะคะ
น้องมี่ไม่มีขนมกินเหรอ
บ่ บ่มีลูก ไอมี่มาเป็นน้องมี่นะลูก
ไม่มีเหรอ
อืม
น้องมี่เคยได้ไปเรียนไหม
น้องยังเล็กอยู่เลยยังไม่เรียนลูก มาเปิดใกล้ๆลูกอ่ะมีอะไรบ้าง ไม่นี่เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยจะรอดไหม มาม่าอยู่ไหนเมื่อวานลูก มาม่าอยู่ไหน แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย น้องน้ำมาม่าอยู่ไหนลูก
เออน่าไม่อยากโดนจับปวดนะ
คุยกันพี่น้ำก่อน เออไอ้น้ำสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะส่งแม่นะ
วันนี้เจ
เฮ็ดหยังเนาะ
อ้าว
เจแมวขออีก
มาม่าไปไหนวะน้องมิน
มอง
เห็นมาลูก
อยู่ในกล่องไหม
บ่เห็น มาม่าสองแพ็คเมื่อวาน
เอาไว้ไหนอะแม่ตอนนั้นอะ
อ่า หนูมินนี่เดี๋ยวพักก่อน อ่ะ มันเผาพร้อมแบ่งกันกินไป โอ้ย มาลูกมา หิ้วไปให้อ้ายแล้วลูกเร็ว <coughs> ไป โอเคค่ะ เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้อีแล้วกับอีหยังมาให้ดอกหนูสิบอก อีแสบบุกมาหาถึงบ้านวันนี้
สวัสดีปะลุง
รู้จักกันลูก
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
รู้จักกัน
สวัสดีปะลุงถูจ้าลูกถูจ้า
รู้จักกัน
อ่าสวัสดีพี่น้องรอเวลาเดือนเนาะ
เก็บผักพี่พานนะ
อ่าแต่ตัวนี้แหล้วมันขาด
กล้วยง่าวเฮาซื้อ
ถูกใจเลย สวัสดีปะลุงปะลุงเราก่อนนะนะ
นี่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 ลูกนะ เอออมยิ้มแก้มันกินหน่อย ป้าน้อยมาจากเมืองนอกเขาก็เลยแบ่งกัน
โอ้ย
หันหน้ามาลูกหลานหันหน้ามา
เด้ อขอบคุณลาเด้อ
ยี่แซ่บเสียบแซ่บหันหน้ามาหาลูก โอเค
รอเวลาเดือนมาเนาะ
ก็เป็นหวัดเนาะก็ขอบคุณอะไรพี่น้อยเขาก็แบ่งให้ลูกให้หลานกินน้ำเลย ขนมเพิ่นฝากมาจากไอ้ไต้หวันโอ้มีแม่นี่ใหญ่นะ มิมี่
ขอบคุณคุณลาเด้อเถอะขอบคุณลาเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้งนะเด้อเป็นจากลูกไปหา
อืม
ขอกินลูกอมห้าเม็ดลูก
เจ้าหาขายเด้ออาเด้ อ
อืมอืม
ไป
มินี่ของไผ่ลูกใหญ่ๆนะ
ไปไปขาย
ของไผ่ อืมระวัง อมยิ้มใหญ่อ่ะ
ปอตัวมันโคตรอ่ะนะโคตรโคตรแห้งใหญ่เกิน
ผู อืม ป้านนฝากมาให้จากเมืองนอกผู้ใดไต้หวันผู้ใด
ขอบคุณคุณลาเด้อป้าลุงเด้อ
แบ่งกันกิน
ไปอยู่ทางไต้หวันกันเนาะ แต่ตัวนี้ถูกใจแห้งเนี่ยไอ้ตัวนี้ถูกใจแห้งกิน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 กับเขาตัวนี้
ตึ อืม
หมากแห้ง
มากล้วย พออีไรก็แบ่งเมื่อเนี่ยอันนี้อันนี้ช็อกโกแลตลูกช็อกโกแลตสามก้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ตอนนี้นะบุ้ยนะอยู่ในกินกับแมนกินตัวนี้
อืม ขนมอันนี้ช็อกโกแลตนะให้ละ ให้พอกินได้มั้ อืมลองกินหน่อย พอบอกแสบมันเป็นหวัดอยู่ แล้วจะมากินอยู่เฮือนกินจะกินน้ำยิ้มกันลูก ไอ้พักพักอีเลิศน่ะปกติก็มีอยู่บัดนี้เท่าแม่เสียแล้วก็เสียน้ำเท่าแม่
โอ้แม่ลีเขานางเลิศเนาะ
อืมแล้วก็ยิ้มให้ป้านางลูก
เขานางเลิศ
มีมีมีโทรให้มีแสบบุกหอดเฮือนมันทำบ่ได้ไปหาได้ยาก
นี่ เก่าก็พักร้ายว่ะ ถูกเนาะ
อีแม่บ่อยู่แล้วก็ไปนำอีแม่พักกันนะ
แม่นี่
มาหุงมีตำอยู่แล้วเนาะ
โอ้นี่เลย บุ่งคือเพิ่นเมื่อ
อืม
มาบ่มกินเด้อวะตัวมาบ่มกินเด้อพอจงไว้หาย จงไว้เพิ่นแล้วหมามัน
อืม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  เด้อาติงเพิ่นสิไว้เมื่อใส่บาตรให้อีแม่
แม่แม่แม่
มาหุงลาวพี่น้องเอ้ย
แม่สบายเขาเท่านั้น
ผักโอ้ยเป็นตาแซ่บเพิ่นได้มากหัวอ้าย แม่ได้ว่ะ <coughs> อ้ายก็หากระลุกจากไข่พี่น้องเอ้ยบ่ได้พากิสอกิซี่ดอก ซักยาบำรุงนำแม่เด้อ
โทม โทม
เฮาอย่างอ้ายอ้ายนั่นนี่เห็นบ่ จ้อยแง่งๆอยู่นี่
เฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆเฮาไปอยู่เฮาขึ้นไป สักกี่ที่บ่ได้อยู่
อืม คือนี่ลูกไม่ใช่ตกกินดินมาอมยิ้มจ้ะนะ
คันเฮานอนน่ะโทมแห้งแล้ว
แม่นแม่นแม่นเอ๊ะ
ไปยาก คนบ่นอนเนาะ
อืม
บ่นอน มันได้นอนนะเว้ยสามสิบ
ไม่ได้ได้โคมถือใจแต่ว่า
ถึงใจแล้ว
ไปสาย ห้ามให้ตกมือนะ
เอามาเอาตอนเอามาสัตว์อยู่เฮือนแหละ <coughs> ตัวนี้กำลังสิเอามาสัตว์ไว้นี่ ไปเยื่อมขึ้น
ของเฮาน่ะได้คุ้มเบิดมื้อเบิดคืน
เบิดขึ้นบ่เบิดอันนี้ตัวนี้บ่คุ้มได้เลย
สะเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงของเฮาน่ะ
ตัวนี้บ่คุ้มมาของเราเลย
อืม
ได้แต่ตีเช้านี่
เอา ราคาสี่ร้อยห้าสิบมันก็โอเคอยู่ได้เนาะ
เพราะว่าเบิดธรรมดาเลย
ของฝากของเงินเราก็มีหยังนะพี่น้องมีแต่หัวโคมให้อ้ายกันนะ
ถูกใจหัวโคมเนาะคนมาหากิน
อืมเพราะว่าเพิ่นมักหาอยู่หากิน แม่มินี่หัวหนึ่ง น้องสลาหัวหนึ่งเจ๊ดำหัวหนึ่งไอ้หากหัวหนึ่ง
ขอแต่โคมนั่นแหละโอ้ยบ่ได้เรื่องหาอยู่หากินเด้
บ่ได้อัน แม่น
คนไปโคกไปป่า
บักแสบมาก็จนเอาหยอดลงเนาะลูก
ยอด โอ้
อาเทน
คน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 แข็งแรงบ่ได้ลูกหลานนะ
ไผนี่นะ ไผนี่ อาหยัง
อายยังลูก จำได้อยู่บ่
อาหยัง
อายลูกหลาน อาเทศ
น้องมินี่ไปเอาน้ำมาให้น้องกินคนหนึ่งลูกให้อ้ายคนนะ
วัด
ไปก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
ออกไปอยู่นอนนอนยาม
มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวมื้อแรกจักสิว่านั้นน่ะคือว่าแดดๆอยู่เนาะ
นอนยามกันได้เนี่ยนะนอนบ่ได้
คน
บอกกับแม่
คนก็ตายเพราะคนสนั่นพันพืช
คนตายบ่คน สุดซ่อนกันอีกแล้วนี่
ส่วนซ่อนพี่น้องก็ทำมานะตั้งแต่หน้าหญ้าเศร้าลอยหญ้าเศร้าลอยแล้วก็มา แม่ของเสี่ยวแม่ของเสี่ยวแล้วก็ลูกไอ้จอย ลูกไอ้จอยแล้วมันมันมันมาแม่มาแม่ป้าอีก เจ้าของก็เจ็บตาเป็นผีเสียตายเฮาน่ะพี่ขี้สี่ โอ๊ย ล้มทางขี้ดินเขาแห่งก็เจ็บ
อ่า
โอ้แซ่บบ่ฮัม
อ่าเป็นจีแค่
เออถือใจเพิ่นเนาะช็อกโกแลตป้านี่บ่อยากมาหาอา
ใช่
อยากมาหาอาอยู่
โดยลูกโดยโดย
ฮะ อยากมาหาเจ้า
เดี๋ยวมาเจ้าอ่อนแล้ว มีมีไฟพามา
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มด้วยนะ
อยากมาหาเจ้านั่นแหละว่าซั่นบักเสียบเอ้ย
โอ้ตัดผมใหม่ได้เลยนะต้องรอว่ะ กดปาก
อืม
ขอบใจลาเด้อเด้อจัน เออเด้อ
คือเอาหน่อยได้พักเลยนะ
บ่อาปลาก็กินบ่ได้
ว่าเก็บเก็บไว้ห่อใส่ใบตองไว้มันสิเป็นอิหยัง
พอได้กินกับป่นก็ได้นะ
มาแล้วก็เก็บไว้แล้วนะ
ต้นนี้แล้วหมากแห้งโอ้ย
กระเทือนจะมา
อาซื้อมาใช้ก็อาตัวนี้นะ
ของมัก น้ำเจลอง
โอ้
สามวีมันขายร้อยหนึ่ง
ถูกใจแล้วตัวนี้ บุวิยังกินกับต้นนี้แล้วนะ
อืม
มาหุบตัวหุบทุก
อืม
เนี่ยคำหนึ่งตัวนี้ตัวเบอร์หนึ่งนั่น
อืม
หมักกินไปเลยนางเลย
เดี๋ยวสิไปซื้อนมให้ก็เด้อนางถากับร้านก็เด้อนมมากินกับมันนะ
โดยโดยโดย
แซ่บบ่ลูกล่ะ มีน่ะ
โดยโดย
แซ่บบ่ลูก
โดย
โดยจ้ะ
โดยลูกโดย
สิมาหาข่อยอีบ่ ฮะ
อาสิเมื่อบาแหละ
แพงข่อยอยู่
แพงลูกแพง
แพงเยอะ บ่แพงงูกินของหมูซะละหิม โอ้อมยิ้มคนละอัน
โบราณ
อืม
รอบรายเดือนอาก็จะได้เมื่อฟ้าแล้วบ่เนี่ยจากงานแล้วจะได้มาใหม่มาฮะ
<laughs> ประมาณไปบ่เฮิงดอกอ่ะสองปองนมสิเจ้า ของเราเอาปองหนึ่ง บ่ไหว
เที่ยวไปเที่ยวมาไปต่อวันละทราวันละ
เมื่อวานน่ะข้ามข้ามไทยไปต่อมาอยู่
วันละวัฒนาทางลาว
วันละห้าสิบบาท
โอ้ สามวันสามร้อย
เสียอยู่ด่านลาวน่ะสามร้อยแล้วก็ มาเสียอยู่อั่นปกสแขวงต่อวันน่ะก็แสนเก้าสิบเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ค่ารถไปค่ารถมาแล้วเมื่อวานกันนะ
เพื่อที่ได้อยู่เนาะเพื่อที่อยู่บ้านโอ้ลำบากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโพดโพอ่ะเมื่อลงละ ไปเมื่อเมื่อเมื่อมานี่ไป
บายบายบายลูกบาย
ไปมาก่อน
บายบายบายลาเด้อบาลูกเด้อจะดีมีแหงเด้อ
ซื้อนมใหม่พร้อมพี่น้องเอ้ย กะจะพาเอากินกันเป็นวัดกับนมนะกะ
สบายดีกว่าพี่ละ
บักแสบมันมากินกับข้าวพี่น้องเอ้ยนมตามะลินะ
อืมกินข้าว
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยบ่แม่นมักแต่ลูกดอก
ลาปลูกลาลาลาปลูกลูกบายบายบายเลยบายลูกลาปลูกลูก
เพิ่นก็บ่ทันเกี่ยวข้าวสิเกี่ยวมื้ออื่นมื้อนี้แหละเพิ่นว่า ลาอะไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า
ลาเด้อลาเด้อพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว